ตื่นมาเปิดโทรศัพท์ดูลุงพล ดูไปจนหลับบางทีโทรศัพท์นะหลับคามือนะครับหลับไปนะครับ ก็ยังเปิดดูลุงพลนะดูทุกคนดูทุกช่อง นะบางคนก็บอกว่า นะตามดูให้ทุกช่องเลยรู้จักหมดนะมาถึงที่นี่แล้วทักได้หมดอ้าวสวัสดีน้องเสือ นะสวัสดีป้าคำสายนะครับ นี่คือ นะคือ เขาดูแล้วเขา ติดตามแล้วก็รู้จักเราจริงๆนะครับคือเขาต้องการ นะเป็นส่วนหนึ่งเนาะนะครับที่เขามาติดตามเราพี่เสือก็เชื่อว่าเขาต้องการมาแสดงนะแสดงให้รู้ว่านะฉันก็ติดตามเธออยู่นะเป็นห่วงพวกเธอนะดีใจนะที่เธอนะมาเป็นยูทูบเบอร์สายลุงพลนะขอบคุณนะที่ไม่ทิ้งลุงพลนะครับ นะคือทุกความรู้สึกเนี่ยนะครับเราได้รับนะจาก นะ FC ที่เป็นของลุงพลป้าแตนเนาะนะครับแล้วท่านก็แบ่งน้ำใจนะแบ่งความรัก นะแบ่งความห่วงใยเหล่านั้นนะมาให้พวกเรานะคือส่งต่อเนาะนะผมนะ ส่งต่อเหล่านั้นนะมาให้พวกเรานะครับ ตอนนี้พี่เหน่งก็กำลังบินโดรนนะถ่ายภาพมุมสูงนะฮะ ก็รอดูคลิปในช่องพี่เหน่งนะฮะ นะเสียงที่ท่านได้ยินตอนนี้งิ้ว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 นะครับคือเสียงโดรนนะครับผม นะโดรนที่พี่เหน่งกำลังบินภาพบินเก็บภาพมุมสูงนั่นเองนะครับ ก็รอดูคลิปในช่องพี่เหน่งเมเดสตอรี่ได้นะครับ น่าจะเป็นภาพที่สวยงามมากๆเนาะนะครับเพราะขนาดเราดูจากข้างล่างเนี่ยนะครับยังสวยขนาดนี้เลยเนาะนะถ้าดูจากข้างบนนะคงจะสวยมากๆนะฮะ นู่นนะน้องโดรนบินขึ้นไปแล้วนะน้องโดรนนะครับ นู่นนะโอ้นะตำแหน่งเศียรองค์ปู่นะตอนนี้น้องโดรนนะครับ น้องโดรนกำลังบินอยู่ในตำแหน่งเศียรองค์ปู่นะ FC นะครับ โอ้อยากเห็นคลิปแล้วไม่รู้พี่เหน่งจะลงเมื่อไหร่นะ เพราะเขาต้องเอาไปตัดต่อก่อนเนาะนะตัดต่ออีกรอบหนึ่งนะถึงจะลงให้ดูเนาะนะครับ นี่นะตอนนี้โดรนกำลังบินอยู่ตำแหน่งเศียรองค์ปู่นะฮะเก็บภาพรอบ นะฮะด้านบนนะฮะ เห็นไหมโดรนกำลังบินต่ำลงมานะ เก็บรายละเอียดนะภาพสวยนะตรงคอนะตรงสังวาลนะครับผมนั่นนะฮะ โอ้สุดยอดโดรนเลยนะฮะ บังคับให้บินไปจุดนู้นจุดนี้ นะครับ อย่าลืมนะเข้าไปดูคลิปให้กำลังใจ ยูทูบเบอร์สายลุงพลคนอื่นๆด้วยนะครับผมนะช่องต่างๆที่อยู่กับคุณลุงนะครับผม อยากเห็นแล้วนะโดรนบินถ่ายเก็บภาพสวยมากนะครับอยากเห็นภาพแล้วนะว่าจะเป็นยังไงเนาะ นะครับ แต่ต้องรอพี่เหน่งเขาตัดต่อก่อนนะเขาจะได้ นะทำให้สวยๆนะให้ FC ได้รับชมกันนะครับ ส่วนของพวกเรานั้นถ่ายแล้วก็ลงเลยนะมีตัดบ้าง นะครับมีตัดต่อนิดเล็กน้อยๆนะแต่ของพี่เหน่งเนี่ยต้องตัดให้สวยเลยนะครับ ก็อาจจะได้ดูช้านิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้พูดเสียงดังนะ FC นะเพราะว่า เดี๋ยวจะไปรบกวนนะครับการถ่ายทำคลิปของพี่เหน่งเขานะครับผม ตอนนี้ก็ถ่ายมุมสูงอยู่นะฮะนู่นโดรนกำลังบินไปแล้วนะ นะองค์ปู่สง่างามมากใช่ครับผมนะคุณแม่จิมมี่พัฒน์สวัสดีครับ นะวันนี้องค์ปู่สง่างามมากจริงๆนะครับ